รู้อะไรเลย ชื่อภาษาอังกฤษคือ from zero to export hero นะคะใครอยากเข้าคลาสนี้ฟรีบ้างนะคะใครอยากเข้าคลาสนี้ฟรีบ้างนะคะ พิมพ์เลข 4 มาให้หน่อยนะคะพิมพ์เลข 4 มาหน่อยพอพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ add Line OA @ajintai AJINTAI นะคะขอเข้าไปเรียนฟรีคลาสนี้มูลค่า 29,000 บาทรับ ถึงวันที่ 21 มกราคมนี้เท่านั้นที่คุณจะได้เข้าเรียนฟรีนะใครมาช้าเนี่ยหลังที่ 22 คุณจ่ายเต็ม 29,000 เพราะเซนจะปิดห้องแล้วโอเคนะคะทุกคนกดบวกกดติดตามไว้ได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ขอไปทักแอดมินใน bio นะ Line OA มีแอดนำหน้านะ Ajintai AJINTAI นะคะทุกคนเคลียร์ไหมอ่ะใครอยากเรียนฟรีพิมพ์เลข 4 มานะคะเอาตัวไปอยู่ในคลาสก่อนวันที่ 21 บอกเลยนะก่อน 21 เพราะแอดมินเซน5วิธีเนี้ยเซนเอาปลดล็อกลูกศิษย์ mentor ไปเดี๋ยวเซนจะมาเล่าให้ฟังเป็นข้อๆโอเคไหมขอบคุณที่แชร์เจ้าช่วยกันแชร์คนละ 3-4 แชร์กันหน่อยเจ้าแชร์ไปรัวๆนะคะทุกคนเนาะแล้วก็จะบอกว่า <coughs> เวลาแชร์ไปอ่ะช่วยวงเล็บบอกว่าเรียนฟรีนะคะ5วิธีส่งออกต่างประเทศสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลยนะ เพราะ เซนอะเปิดคลาสไว้ให้แล้วเวลาคุณ add ไปที่ Line OA @ajintai นะคุณแจ้งแอดมินเลยว่าฟังมาจากช่องไหนฟังมาจากช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้นะคะทุกคนฟังมาจากโซเชียลไหนแจ้งแอดมินไปแล้วก็ให้แอดมินพาเข้าคลาสเรียนคลาสนี้มูลค่า 29,000 บาทสำหรับคนที่ลงทะเบียนเข้าห้องเรียนก่อนวันที่ 21 เซนประกาศแล้วนะคุณเข้าเรียนฟรีเลยไม่ต้องจ่าย 29,000 แต่ใครที่ลงทะเบียนหลังวันที่ 22 เป็นต้นไปคุณจ่ายราคาเต็ม 29,000 นะคะเพราะวันที่ 22 23 เนี่ยเซนวางแผนจะเริ่มสอนแล้วแหละนะคะตอนนี้เซนยังไม่ได้สอนใครอยากเข้าฟรีนะรีบเข้าเอาตัวไปอยู่ในนั้นนะคะเพราะอยากให้คนไทยทุกคนนะได้รู้วิธีการส่งออกที่ถูกต้องโดยไม่ต้องเอาดึงเส้นเอ็น ทุกคนรู้ไหมทุกคนมีความสามารถในการส่งออกเยอะมากลูกศิษย์ mentor เซนมาคุยกับเซนนะโค้ชเซนขาทำไม่เป็นไม่กล้าออกกล้องไม่รู้จะคุยกับลูกค้ายังไง mentor ไปวันเดียวปุ๊บโอ้โหเปิดช่องไลฟ์ระเบิดระเบ้อ mentor ไปวันเดียวปุ๊บโอ้โหลูกค้ามาเพียบต่างประเทศนะต่างประเทศนะนะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะ เซนได้ checklist มา 5 อย่าง เซนได้ checklist มา 5 อย่างว่า5อย่างเนี่ยมันคือความกลัว หรือที่เรียกว่าความไม่รู้ในตัวคุณ แค่นั้นเองนะคะ5วิธีเนี้ยเซนเอาปลดล็อกลูกศิษย์ mentor ไปเดี๋ยวเซนจะมาเล่าให้ฟังเป็นข้อๆโอเคไหมขอบคุณที่แชร์เจ้าช่วยกันแชร์คนละ 3-4 แชร์กันหน่อยเจ้าแชร์ไปรัวๆนะคะทุกคนเนาะแล้วก็จะบอกว่า <coughs> เวลาแชร์ไปอ่ะช่วยวงเล็บบอกว่าเรียนฟรีนะคะ5วิธีส่งออกต่างประเทศสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลยนะ เพราะ เซนอะเปิดคลาสไว้ให้แล้วเวลาคุณ add ไปที่ Line OA @ajintai นะคุณแจ้งแอดมินเลยว่าฟังมาจากช่องไหนฟังมา